พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราสัมภาษณ์สดกันเลยนะครับ ที่หน้าอู่ครับ HNR Part and Service มีน้องมารับซื้อมะพร้าวนะครับ มาขนมะพร้าวจากสวนดำเนินสะดวกนี่ครับ รถคันนี้ครับ ที่จะให้ดูคือรถคันนี้ครับ Toyota Revo หัวเดียวครับ 2008 ตัวนี้ตัว 2.8 ปีเลยนะครับน้อง
ปี17มาครับ17ปีแรกอะพี่
ปี 17 นะครับปีแรก
ตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกน่าจะเป็นปี 15 เนาะ
ครับ
ปี 15 ตัวนี้ที่ว่าไฟท้ายสีแดงครับ เป็นรุ่นแรกของ Revo มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ที่ให้ดูมันแปลกตรงไหนไหมครับ อันนี้แปลงหน้ามาแล้วนะครับ ตัวแรกไม่ใช่หน้านี้ แต่จะให้ดูก็คือ1 ล้านกิโลผ่านแล้วครับ1 ล้านกิโลแล้วก็ยังวิ่งฉิวครับ มีปัญหาอะไรไหมครับล้านกิโลแล้วครับในตอนนี้
ไม่มีพี่ ครับปกติเลยพี่
โอ้ปกติเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องออกทำงานกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแพ็คมะพร้าวนะครับ ประมาณ4 ตันกำลังจะขึ้นเชียงใหม่ จากลาดลีถึงเชียงใหม่ครับ ใช้เวลาเดินทางตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมง ก็จะถึงพรุ่งนี้เช้าราวๆตี 5ครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ได้ไปเร็ว ไปเรื่อยๆ แต่ที่แจ๋วที่ถึกทนก็คือนี่ครับ ตัวนี้1 ล้านกิโลแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวน้องก็ให้ดูเรือนไมล์รอสักครู่ครับ
เปิดเลยนะพี่เปิดดูได้เลยครับ
เดี๋ยวน้องก็พาไปดูไมล์ครับ นี่ให้ดูวิธีการแพ็คมะพร้าวไปก่อนนะครับวันนี้4 ตันครับ ไม่หนักเท่าไหร่ สบายๆครับ เครื่อง 2.8 รถสวยนะครับ ทรงสวย ล้อพอดีซุ้ม ด้านหน้าก็ใช้แม็กขอบ 18 ด้านหลังก็กระทะเหล็ก ยาง XCD สำหรับสายบรรทุกนะครับ มะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวกครับ 4 ตันพอดี 2.8 ทรงสวยๆครับ ล้านกิโลครับ เดี๋ยวดูไมค์กันครับ เดี๋ยวดูไมค์กัน ดูไมค์ครับล้านกิโลเป็นไง <laughs> มาดูกัน
ลกหน่อยนะพี่
ครับ นี่ครับของจริงครับ ไม่ได้จกตาครับ ใครไม่เคยเห็นรถล้านกิโลก็ดูไว้นะครับ เลข9กี่ตัวครับเนี่ย เลข9 6ตัวนะครับ เลข9 6ตัวล้านกว่าแล้วครับ เดี๋ยวจะ
ตอนนี้ใช้ทิปอยู่พี่
ต
ใช้ทิป A ทิป B อย่างเดียวเลย
อนนี้ใช้ทิป A ทิป B อยู่นะครับวิ่งไม่รู้ระยะทางแล้วล้านกว่าโลมานานเนี่ยครับน้อง
ครับ ก็2 เดือนแล้วพี่
ล้านกิโล2 เดือน
ครับ
ก็ มันไม่วนกลับเหมือนไมค์ไอ้นั่นนะครับไมค์เข็มอะไมค์เข็มมันจะวนกลับใช่ไหมครับแต่ไมค์ดิจิตอลนี้มันจะไม่วนกลับมันจะเป็น9 9หมดเลยอ่ะ9หมดเลยอันนี้ใช้ทิป A ทิป B เอา น้องกด O D O อีกทีครับ ครับผม โอเคครับนี่ครับเห็นไหมครับ9 9 9 9 9เอาไปซื้อหวยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับเล่าสู่กันฟังครับวิ่งผ่านหน้าอู่เฮนอาครับขอบคุณมากครับน้องครับมีอะไรฝากไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับเดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับโชคดีครับน้องเดินทางปลอดภัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ น้องขับมาแพ็คของมาคุมผ้าใบที่หน้าอู่พอดีครับนี่ครับ เดี๋ยวเดินทางไปเชียงใหม่ครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ